สวัสดีค่ะทุกคนแหนมโนอยู่ที่อยู่สวนคาเฟ่บางพระจ้า บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้ดูนะทุกคนจ๋าแหนมกลับกล้องก่อนจ้า นี่ทุกคน ที่นี่มีแคมปิ้งมีฟาร์มด้วยนะจ๊ะ ก็แบบ เป็นที่ชิลๆนะ มีบ่อ สำหรับถ่ายรูป ข้างหลังจะเป็นฟาร์มนะคนจ๋า นี่ ว้าว ก็จะแบบชิลๆสวยๆน่ารักฟรุ้งฟริ้ง ก็จะเป็นบ้าน คาเฟ่สีขาวนะคนจ๋านี่ดูดิ มุมนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวแหนมพาไปดูฟาร์มจ้า มุมถ่ายรูปเยอะนะทุกคนนี่ น่ารัก ร้านเล็กๆแต่น่ารักจ้า นี่มีคนนั่งเต็มเลย เราจะไปที่กัน นี่เห็นไหมมีที่ถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะ ฟุ้งฟริ้งมีสะพาน ส่วนข้างหลังนะทุกคน มีน้องม้าจ้า แหนมยังไม่ได้เดินเข้าไปดูเลยว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะทุกคนจ้านี่ เขาก็จะมีร่องน้ำ แล้วมีสะพานนะ นี่ กว้างขวางคนจ๋า พาเด็กๆมาวิ่งเล่นได้สบายเลยอ่ะ ใครที่สนใจมาได้เลยนะแหนมแนะนำเลยจ้า ไปจ้า ข้างหลังก็มี เราไม่รู้ว่านี่มันคือข้างหลังข้างหน้านะทุกคนนะ เพราะว่ามันกว้างมากนะ มีที่นั่ง ในสวนแบบฟุ้งฟริ้งน่ารักน่ารัก รอบสระว่ารอบสระนี่ น่ารักนะอุ้ยมุมมองมุมนี้ก็สวยทุกคนจ๋า เราได้ที่นั่งแล้ว ใครไม่ชอบนั่งในห้องแอร์ก็มาเดินข้างนอก อุ้ยฟินนะทุกคนดูดิสวยอะเห็นไหมคะ ชอบอะ